สวยดีกำไรสูงเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแบบนั้นมันเขาเรียกว่ามีนายทุนดักอะไรค่อนข้างเยอะสำหรับมือใหม่ก็แนะนำเอาอะไรที่ชัวร์ก่อน
ขอคำแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยค่ะมือใหม่อย่างเงี้ยค่ะต้องเริ่มยังไงที่แบบง่ายๆไม่งงไม่สับสนไม่โดนหลอก
คือสำหรับมือใหม่ถ้าจะรับขายฝากเน้นให้รับทรัพย์ที่เขาเรียกว่าทรัพย์แบบมาม่าสำเร็จรูปอะ มาม่าสำเร็จรูปก็คืออะไรบ้านหมู่บ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเอออย่าเอาที่ดินอย่าเอาบ้านสร้างเองอาจคุณเอาทรัพย์สวยสภาพคล่องสูงแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเจอก็จะบอกว่าอะไรที่สวยเซ็กซี่ มันก็ red ocean นิดนึงนะ แปลว่าคุณอาจทำใจเลยว่าคุณไม่มีทางได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเหมือนกับทุกคนมองออกว่าอันเนี้ยมันง่าย ดอกเบี้ยที่คุณได้รับคุณอาจจะเหลือแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันไม่มี สวย ดี กำไรสูงเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแบบนั้นมันเขาเรียกว่ามีนายทุนดักอะไรค่อนข้างเยอะก็อาจจะเกิดการแข่งขันดอกเบี้ยในสนามจริงอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับมือใหม่ก็แนะนำเอาอะไรที่ชัวร์ก่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าเอ้ยฉันต้องแบบดอกเบี้ยอะไรเงี้ยเอาเอาที่ชัวร์ก่อนให้ได้ลงลองสนามก่อนแล้วก็แบบมั่นใจว่าแข่งขันได้อะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับคนที่ skill เริ่มสูงขึ้นมา skill สูงสุดเลยนะรับที่ดินเปล่าเพราะว่าถามว่าอะไรที่รวยเร็วสุดนะที่ดินเปล่าเพราะเรารับแล้วเราต่อยอดได้ ส่วนที่แบบรวยระดับสองลงมาก็คือพวกทรัพย์ที่เอามา renovate ตัวสภาพทรัพย์โทรมแต่สิ่งแวดล้อมโอเคนะแต่สภาพทรัพย์โทรมอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณเอาไป renovate แล้วก็ทำกำไรได้ยิ่งขึ้น